สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมพามา ดูการห่อฝรั่งนะครับในสวนผมนะครับ เป็นการเลือกผลที่เราจะห่อฝรั่งนะครับ ของหงเป่าซือนะครับที่อยู่ในสวนของผมนะครับ ตอนนี้นะครับ ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ย หงเป่าซือของผมเนี่ยที่ห่อนะครับ ก็จะเป็นฝรั่งที่เรากำลัง เท่ากับเหรียญสิบใช่ไหมเพื่อนๆนะครับ ที่ตามที่เขาบอกกันมานะครับแต่ตอนนี้เนี่ย วิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือการห่อเนี่ยเราต้องเลือกสีผิวด้วยบางทีเนี่ย ถ้าเหรียญสิบแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของแมลงวันทองนะครับ เข้าไปเจาะทำลายก่อนที่จะ โตนะครับ ตอนนี้เราห่อเร็ว เราห่อนะครับ เราห่อเหรียญสิบเขาก็เลย มาเจาะก่อนที่จะเป็นเหรียญสิบก็คือยังเล็กอยู่ แต่เรามาดูสีผิวนะเพื่อนๆสีผิวของฝรั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูว่าลักษณะสีผิวของฝรั่งเนี่ยที่เราจะห่อมันจะเป็นลักษณะแบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมมาดูนะครับ ครับนี่เพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ นี่คือสีผิวฝรั่งที่ทางแมลงวันทองเขาทำลายแล้วนะครับเนี่ยครับ ก็คือเป็นสีเขียวอ่อนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ลักษณะคล้ายๆกับ ผลฝรั่งที่เขาใกล้สุกแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ดูสิครับเห็นไหมครับ แล้วก็เขามี รอยเจาะข้างหลังนี่แต่ผมผ่าไปแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยครับ เนี่ยเขาโดนเข้าทำลายเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับนี่เพื่อนๆนี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเหมือนฝรั่งใกล้สุกนะครับ แต่จริงๆเขาโดนแมลงวันทองกัดแล้วนี่ครับ แล้วก็นี่คือผมผ่าออกมาเนี่ยครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ มันมีตัวหนอนของแมลงวันทองเข้าทำลายแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ก็ไม่ต้องห่อนะครับ เพื่อนๆถ้าเจอลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ ปลิดทิ้งเลยนะครับ หรือทำลายทิ้งเลยนะครับ หรือโยนให้ปลาให้ไก่ให้เป็ดกินเลยนะครับ เพื่อนๆ นะครับ เพื่อตัดวงจรของแมลงวันทองนะครับ ไม่ให้ เข้ามาทำลายลูกอื่นต่อไปนะครับ เขาจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เราห่อเท่าเหรียญสิบ ต่อไปเขาก็จะกัดก่อนที่จะโตนะครับ เขาก็ลดขนาดของตัว ลูกฝรั่งลงไปนะครับ เราก็ต้องเลือกลูกฝรั่งนะครับ ดูสีผิวนะครับ ถ้าสีออกเขียวอ่อนๆลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เด็ดทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าเสียเวลาที่จะห่อนะครับ ให้เราเลือกแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ นี่ เห็นไหมครับ สีเขียวเข้มๆอย่างเงี้ย เนี่ยเขายังไม่เขายังไม่โดนทำลายนะเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวไปดูลูกอื่นต่อไปก็ได้อะเห็นชัดๆเลยนะครับเดี๋ยวอีกลูกหนึ่ง นี่เห็นแล้วครับ นี่ครับผมอันนี้ชัดเจนนะครับ ไม่ต้องห่อนะครับ อันนี้แน่นอน ก็คือเขาจะเป็นสี เนี่ยครับเขาจะเนี่ย พลุนเลยครับ ลูกเล็กนิดเดียวเขาเจาะแล้วครับ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเด็ดทิ้งเลยนะครับ เด็ดทิ้งเลย นี่ลูกที่เราจะห่อต้องเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ เขียวมัน นี่ครับเขียวมันเลยนะครับเขียวมันอย่างนี้ เนี่ยครับแล้วก็ไม่มี ร่องรอยโดนถูกเจาะนะครับ นะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปหาลูกอื่นชัดๆเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ครับ ขาหนังขาขาวครับเพื่อนๆ กำลังเพลินเลยเห็นไหม เห็นไหมครับนี่ครับ ไม่สนใจด้วยนะครับผมไปใกล้ขนาดนี้ยังไม่สนใจกำลังเพลินใหญ่เลย นี่ เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยคือแมลงวันทองตัวแสบนี่หย่อนก้นลงไปแล้วเห็นไหมครับ หย่อนก้นเจาะชัดเจนเลยเพื่อนๆโอ้เพลินมากไม่สนเลยครับ โอ้เนี่ยอย่างเงี้ยเสร็จเลยครับเนี่ยเน่าแน่นอนนะครับเด็ดทิ้งได้เลยเพื่อนๆ เนี่ยครับถ้าเจอแบบเนี้ยเนี่ยครับ เขาโอ้โหไม่สนใจผมด้วย <laughs> นะครับเจาะ เพลินเลยเขาคือว่าเขาตอนนี้เขากำลังวางไข่นะครับในผล ในผลฝรั่งนะเพื่อนๆเนี่ยครับ อ่าวางเสร็จเรียบร้อย อ่าเปลี่ยนทำเลเปลี่ยนทำเลเปลี่ยนทำเลใหม่อ่านี่นี่นี่ขัดก้นอยู่ครับขัดก้น นะครับ ขัดก้นอยู่อ่าวางตรงไหนดี นะครับนี่ครับไปแล้ว เนี่ยครับ อย่างเงี้ยเด็ดทิ้งเลยนะเพื่อนๆเขาได้ เจาะเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ผิวเขาจะเป็นผิวลักษณะ เขียวอ่อนอย่างที่ผมบอกนะครับ นี่ครับ ผ่าออกมาก็จะเจอ อ่าไข่ของหนอนหรือถึงเวลาห่อไปแล้วเนี่ยไข่เขาจะเจริญเติบโตแล้วก็ทำให้ผลเน่า ไปในถุงพลาสติกเลยนะเพื่อนๆเนี่ยครับ ทิ้งเลยครับเพื่อนๆทิ้งให้ปลากินได้เลยครับเนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วครับโอเควันนี้ก็ มาเสนอเรื่องของตัวการห่อฝรั่งนะครับให้ไม่เสียเวลานะครับถ้าเราโดนลักษณะผิวที่มีสีเขียวอ่อนอย่างเงี้ย เราอย่าห่อนะครับให้รีบทำลายทิ้งเลยนะครับ จะไม่ต้องเสียเวลาที่จะต้องห่อนะครับเพื่อนๆ นะครับยังไงชอบคลิปนี้ก็กดฝากกด อ่าคอมเมนต์นะครับกดถูกใจนะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆกดกระดิ่งติดตามได้ยิ่งดีนะครับช่องเหนือสารีนานะครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมสวัสดีครับ